ฮัลโหลค่ะทุกคน จอยจาก HMSTHAILAND กลับมาแล้วนะคะ วันนี้มีข่าวร้อนๆมาเล่าให้ฟังอีกแล้วค่ะ เรื่องของซุปเปอร์คาร์พลังงานไฟฟ้าที่กำลังเป็นที่พูดถึงในวงการ ตอนนี้ต้องยอมรับเลยค่ะว่า BYD ผู้ผลิตรถยนต์ยักษ์ใหญ่จากจีนกำลังก้าวข้ามขีดจำกัดไปอีกขั้น ด้วย BYD Yangwang U ไนน์ ไฮเปอร์คาร์พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเขา ล่าสุดมีรายงานว่าเจ้ารถคันนี้ถูกนำไปทดสอบที่ประเทศเยอรมนี และทำความเร็วสูงสุดได้สูงถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบสองจุดสี่หนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือประมาณ สองร้อยเก้าสิบสาม ไมล์ต่อชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งตัวเลขที่ออกมานี้ ถึงแม้จะเป็นการทดสอบแบบวิ่งทางเดียว และยังไม่ถูกยืนยันอย่างเป็นทางการตามมาตรฐานสากลที่ต้องวิ่งไปกลับ เพื่อหาค่าเฉลี่ย แต่ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าตกใจมากเลยค่ะ เพราะความเร็วระดับนี้ได้แซงหน้าเจ้าของสถิติรถยนต์สันดาปอย่าง Koenigsegg Agera อาร์ เอส ที่ทำไว้ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงในปี สองพันสิบเจ็ด ไปแล้วค่ะ ข่าวนี้สะท้อนให้เห็นถึงเรื่องสำคัญหลายอย่างเลยนะคะ อย่างแรกคือเป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่ารถยนต์ไฟฟ้าไม่ได้ช้าอย่างที่คิด และสามารถทำความเร็วได้สูงไม่แพ้รถเครื่องยนต์สันดาปเลยค่ะ อย่างที่สองก็คือเป็นการยกระดับแบรนด์ BYD จากผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าสำหรับคนทั่วไป สู่การเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวในตลาดซุปเปอร์คาร์และไฮเปอร์คาร์เลยค่ะ งานนี้แบรนด์หรูอย่าง Ferrari Bugatti หรือแม้แต่ Koenigsegg ก็ต้องมองค้อนแล้วค่ะ และสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ แสดงให้เห็นถึงศักยภาพด้านวิศวกรรมของจีน ที่พัฒนาอย่างก้าวกระโดดในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวที่น่าจับตามองมาก ๆ ค่ะสำหรับ BYD และวงการไฮเปอร์คาร์ไฟฟ้า แล้วเพื่อนๆคิดยังไงกับข่าวนี้บ้างคะ ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้จอยต้องขอตัวไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ HMSTHAILAND เราคือผู้ให้บริการครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นกล่อง HMS CarPlay Unlock เปลี่ยนจอเดิมๆ ให้กลายเป็นระบบ Full Android ใช้งานได้ทุกแอปบนจอรถยนต์ จอ Android ตรงรุ่น อัปเกรดจอเดิมให้รองรับ YouTube Google Maps Spotify และอีกมากมาย ใช้ได้กับทั้ง Benz BMW Porsche กล้องติดรถยนต์จากแบรนด์ชั้นนำอย่าง NIO และ Thinkware ทั้งกล้องหน้า หลัง และกล้องกระจกมองหลัง กล้องรอบคัน กล้องถอยหลัง เพิ่มความปลอดภัยด้วยภาพคมชัด พร้อมจอแสดงผล จอเพดานตรงรุ่นสำหรับ Alphard Vellfire Staria Denza ดี ไนน์ รองรับ Android Wi-Fi และระบบทัชสกรีน กล้องติดหมวกกันน็อก รุ่นยอดนิยม Mio MiVue เอ็ม พี สามสิบ จี พี เอส เหมาะสำหรับสายบิ๊กไบค์และไรเดอร์มืออาชีพ และยังมีสินค้าและบริการอื่น ๆ อีกมากมายจาก HMSTHAILAND